ลำโพง EV ราคาไม่ถึง 20,000 เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับสำหรับ EVIVA ชุดนี้เลย ใครที่กำลังมองหาลำโพงแบรนด์เจ๋งๆ อยู่สักรุ่นหนึ่งแต่งบไม่สูงเนี่ยผมแนะนำเป็นลำโพง EV หรือว่า Electro-Voice ได้เลยครับ ตอนนี้เขาเปิดซีรีส์ออกมาใหม่นะเป็นซีรีส์ EVIVA นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่พิเศษมากๆนะเฉพาะในบางประเทศเท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ขายในทั่วโลกนะครับผมตัวนี้ผลิตในเวียดนามนะครับโดยความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือราคาที่ถูกมากๆนะครับผมราคาค่าตัวไม่ถึง 20,000 นะสำหรับลำโพงแอมในตัวที่เป็นกลางแหลมนะครับแต่ซับเนี่ยก็จะเลย 30,000 ไปนิดหน่อยนะครับบอกราคาค่าตัวกันก่อนนะครับไล่มาทีละรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่น 12 นิ้วที่เป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับตัวนี้จะราคา 16,900 บาทนะครับ EVIVA 15P ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมซับวูเฟอร์เลยนะซับวูเฟอร์ EVIVA นะครับ 18P นะครับราคาอยู่ที่ 38,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันออกเป็นเซตแบบมีซับมาเลยนะซึ่ง ZLX เนี่ยยังไม่มีซับเป็นของตัวเองเลยนะตัวนี้ EVIVA มีซับเป็นของรุ่นตัวเองด้วยนะครับแน่นอนว่าลำโพงประเภทนี้นะครับก็คือเป็นลำโพง Point Source มีแอมในตัวเนี่ยจะเน้นเรื่องของการใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ให้เสียงที่ดีคุณภาพเสียงที่ดีพรีเมียมนะครับผมการันตีด้วยแบรนด์ EV Electro-Voice นะครับผมที่ได้มาตรฐานแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับงานที่เหมาะกับลำโพงเซตนี้นะครับก็จะเป็นพวกงานดนตรีนะครับผมอย่างเช่นพวกงานจัดคอนเสิร์ตต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็จะรองรับคอนเสิร์ตพวกกลองไฟฟ้านะครับกลองสดได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้ดังมากอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดเพิ่มเซตแบบซับข้างละ4กลางแหลมข้างละ2เนี่ยก็ถือว่ารองรับดนตรีสดได้สบายๆแน่นอนนะครับผมหรือจะเป็นงานพวก DJ นะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกว่าในชุดอ่ะเขามีซับวูเฟอร์มาให้เลือกด้วยนะครับใครที่ต้องการเบสบึ้มๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับหรือว่าจะใช้งานในบ้านก็ได้ใครอยากที่มีลำโพงแบรนด์ดีๆหน่อยนะครับแบรนด์แบบ international เลยนะครับแต่ราคาไม่สูงมากนะครับเอาไว้ร้องคาราโอเกะ entertainment ในบ้านเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันหรือใครที่เป็นสายลงทุนนะครับเครื่องเช่าอะไรพวกนี้หรือว่าเครื่องเสียงที่ออกบูธตามงานต่างๆอะไรเงี้ยผมว่า EV เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนเนี่ยไว้วางใจนะครับเห็นแบรนด์ EV ปุ๊บวางใจได้ว่าแบรนด์เนี้ยได้มาตรฐานแน่ๆนะครับสามารถเอาไปลงไว้ในห้างหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญได้แน่นอนด้วยมาตรฐานขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่าว่าแต่ละตัวมีสเปคเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มต้นด้วยกำลังขับของแอมทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะมีกำลังขับอยู่ที่ 1,000 วัตต์เท่ากันนะครับผมแตกต่างกันที่ตัวพวกดอกลำโพงต่างๆนะครับแน่นอน EVIVA 12P นะครับก็จะเป็นลำโพง Active ขนาด 12 นิ้วนะครับที่เป็นดอกวูเฟอร์ 12 นิ้ว EVIVA 15P ดอกวูเฟอร์จะขนาด 15 นิ้วแล้วก็ EVIVA 18P นะครับจะเป็นซับวูเฟอร์ที่มีดอกขนาด 18 นิ้วนั่นเองโดยมุมกระจายของปากเสียงแหลมนะครับผมจะอยู่ที่ 90 คูณ 60 องศาแล้วก็จะสังเกตว่าการออกแบบของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นในทางที่แบบ ดิบๆ และดูเท่มากๆนะครับผมก็คือจะเป็นหน้ากากหรือว่าตะแกรงเนี่ยแบบมองเห็นดอกข้างในได้เลยนะครับก็จะไม่ได้มีฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเสียงแหลมเนี่ยก็จะไม่ได้มีตะแกรงครอบมาถึงด้านบนนะครับผมก็จะเป็นการออกแบบที่ดูเรียบง่ายนะครับผมแต่ก็ยังดูดีอยู่นะรวมถึงซับวูเฟอร์ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้เลยที่สามารถมองเห็นดอกข้างในได้ชัดเจนนะครับผมตัววัสดุของตู้นะครับในส่วนของตู้กลางแหลมทั้ง 12P และ 15P เนี่ยจะทำมาจากตู้พลาสติกนะครับผมตัวโครงตู้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงเลยนะครับมีความยืดหยุ่นมากนะครับสามารถวางได้หลากหลายรูปแบบด้วยเหมือนกันนะเขาทำเว้าข้างหลังไว้ สามารถทำวางเป็นมอนิเตอร์ได้หรือว่าจะใช้เป็นลำโพง PA ก็ได้นะครับแต่ตัวตู้ซับวูเฟอร์แน่นอนจะต้องเป็นตู้ไม้อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับงานติดตั้งนะครับผมตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้มีจุดพวกแขวนตู้ หรือว่าจุดยึดน็อตอะไรต่างๆ มาให้นะครับก็จะมีแค่ด้านใต้ตู้ที่สามารถเสียบเสาลำโพงได้แบบตัว 15 นิ้วที่วางอยู่ทางด้านนี้เลย มาดูในส่วนของข้างหลังตู้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะมีช่องเชื่อมต่ออะไรบ้าง เปิดมาก็จะเจอกับแผง power amp ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีสกรีน Electro Voice แล้วก็ EVIVA Speaker นะครับผมแต่จะไม่ได้มีชื่อรุ่น เพราะว่าคิดว่าแอมตัวนี้จะใช้กับทั้งรุ่น 12 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้วเลยนะครับผมและอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ made in เวียดนามมีสติกเกอร์ติดมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะสังเกตว่าด้วยความที่เป็นรุ่นถูกนะครับก็จะไม่ได้มีจอหรือว่าฟังก์ชันอะไรที่ซับซ้อนมากมายนะครับเป็นทั้งข้อเสียแล้วก็เป็นทั้งข้อดีด้วยนะเพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องมีฟีเจอร์อะไรซับซ้อนมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับช่องเชื่อมต่อมีให้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับเป็น combo jack นะครับสามารถเสียบแจ็คได้หรือว่าเสียบเป็น XLR ก็ได้นะครับทั้ง 2 ช่องนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ 2 ช่องนี้ยังสามารถรองรับการเสียบไมค์สายโดยตรงได้นะครับโดยที่จะสังเกตว่าในแต่ละช่องเนี่ยจะมี volume แยกใช่ไหมครับแล้ว volume เนี่ยมันจะมีคำว่า line กับไมค์อยู่ หมายความว่ายังไง ถ้าเกิดเราใช้สัญญาณที่เป็น line level หรือว่าต่อจากมิกเซอร์หรือว่าอะไรเงี้ย เราก็เร่งไปแค่ถึงตรงกลางพอ มันก็จะเป็นการเหมือนเร่งสุดของ line level นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานไมโครโฟนครับ เวลาที่เราบิดมาเกินครึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นไมค์เลเวลทันทีนะครับ ก็คือมันจะมี gain ไมค์ขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานนะครับ ใช้ต่อ mix ต่ออะไรที่เป็น line level บิดแค่ไม่เกินครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อไมค์นะครับ บิดเกินครึ่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขยายสัญญาณแบบไมค์เลเวลเลยนะครับ และทั้ง 2 ช่องนะครับ ก็จะมีช่องสัญญาณแยกกันนะครับ เป็นช่องสถานะว่าเอ้ยมีสัญญาณเข้ามาหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีสัญญาณเข้ามามากเกินไปจนตู้ลำโพงมันรับไม่ไหวเนี่ย มันจะขึ้นสีแดงตรงนี้ ก็จะเป็น indicator นะครับ บอกว่าสัญญาณมัน peak หรือว่าสัญญาณปกตินั่นเอง ทีนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่ทำให้ลำโพงตัวนี้มันอเนกประสงค์แล้วก็ดูน่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องของบลูทูธนะ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ สามารถเปิดเพลงสตรีมมิ่งเข้ามาในตู้ใบนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น Master Volume นะครับที่สามารถควบคุมความดังโดยรวมของทั้งตู้ได้ผ่านทางตรงนี้เลย แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับ knob ทั้ง 2 อันทางด้านล่างนี้นะครับ การเร่งไปที่ตรงกลางเนี่ยมันคือการเร่งไปที่ 0 dB ก็คือความดังที่เป็นมาตรฐานอ้างอิงของตู้นี้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเสียงมันยังเบาไปนะครับ เรายังสามารถ เพิ่มไปได้จนถึงบวก 10 dB เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าปรับไว้ที่ 0 dB ตรงนี้ก็พอดีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสวิตช์การปรับตั้งค่าต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากสวิตช์โหมดตรงนี้นะครับตัวนี้จะมีโหมดให้ใช้งานทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับก็คือเป็นโหมด Music กับโหมดไลฟ์นะครับทั้ง 2 อันเนี้ยแตกต่างกันตรงที่ถ้าเกิดเป็นโหมด Music เนี่ยมันจะเน้นความดังของย่านเบสมากกว่าปกตินะครับก็คือจะทำให้ตู้ใบนี้มีเบสเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานในโหมดไลฟ์นะครับตู้ใบนี้จะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆโหมดแฟลตนะครับก็จะมีการตอบสนองความถี่ที่ค่อนข้างราบเรียบมากกว่านะครับใครที่ใช้งานดนตรีสดอะไรเงี้ยก็ปรับไปที่ไลฟ์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเน้นเปิดเพลงหรือว่า DJ อยากได้เบสเยอะๆนะครับก็มาที่ Music ได้เช่นเดียวกันสวิตช์ต่อมานะครับเป็นสวิตช์ High Pass นะครับก็คือเป็นโหมดการทำงานที่บอกว่าเอ้ยลำโพงตัวนี้จะใช้ร่วมกับ sub หรือว่าไม่ใช้ร่วมกับ sub นะครับเพราะว่าการใช้งานร่วมกับ sub เนี่ยในลำโพง Active เนี่ยมันจะต้องมีการตัด cross ถูกต้องไหมก็จะต้องมีการแบ่งความถี่ตัวตู้เสียงกลางแหลมเนี่ยก็จะตัดความถี่เบสออกไปนะครับถ้าเกิดเราปรับไปที่โหมด with sub เขาจะมีบอกด้วยว่า EVIVA 18 SP ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Subwoofer ที่ใช้งานร่วมกับ EVIVA ที่เป็นกลางแหลมทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ตู้ EVIVA แบบเดียวๆนะครับกลางแหลมเดียวๆเลยก็ปรับมาที่ No Sub นะครับก็จะได้เสียงเบสที่ปกตินะครับก็เป็นค่ามาตรฐานของตัวตู้นั่นเองและสวิตช์ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของ Mix Out นะครับ Mix Out ตัวนี้มันจะมี 2 โหมดให้ใช้ก็คือเป็นโหมด mono กับโหมดสเตอริโอนะครับซึ่งสวิตช์ตัวนี้จะสัมพันธ์โดยตรงกับตัวช่องต่อ Mix Out ตรงนี้นะครับผมในกรณีที่เราใช้งานบลูทูธนั่นเองเวลาที่เราเปิดบลูทูธมาเนี่ยบลูทูธมันจะมี2 Channel ใช่ไหมก็เป็น Channel ซ้ายกับ Channel ขวาเนาะถ้าเกิดเราปรับสวิตช์ตัวเนี้ย ไปที่ mono นะครับตู้ใบนี้จะ sum เอาสัญญาณซ้ายกับขวาเนี่ยออกมาเป็นสัญญาณ mono เลยทั้งตัวเสียงที่ออกจากลำโพงตัวนี้เองหรือว่าเสียงที่ต่อออกจาก Mix Out เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ mono นะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับมาเป็นสเตอริโอเนี่ยมันจะแยกแล้วนะครับสัญญาณบลูทูธที่มีซ้ายกับขวาเนี่ยตัว channel ซ้ายนะครับจะออกที่ลำโพงที่ตัวตู้นี้แต่สัญญาณเสียงของ channel ขวาเนี่ยจะออกไปตามช่อง Mix Out ตรงนี้นะครับในกรณีที่เราใช้ลำโพง EVIVA เป็นแบบสเตอริโอนะครับก็สามารถพ่วงตัวช่อง Mix Out ตัวนี้ไปที่ลำโพงอีกข้างหนึ่งได้นะครับก็จะเป็นลำโพงข้างขวาเนาะที่ออกมาจาก Mix Out ตัวลำโพงนี้ก็จะเป็นลำโพงข้างซ้ายนั่นเองแล้วก็สเปคอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่ได้บอกไปนะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักของตัว EVIVA 12P เนี่ยตัวกลางแหลมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 12 กิโลหรือว่า 10 กิโลกลางๆครับซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับแต่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือซับวูเฟอร์นะครับซับวูเฟอร์เนี่ยหนักแค่ 30 กิโลเท่านั้นเองซึ่งถือว่าเบามากนะสำหรับ sub 18 นิ้วนะครับที่มีแอมป์ในตัวเดี๋ยวทีนี้เราไปดูข้างหลังตู้ sub กันบ้างดีกว่าว่าเขามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับด้านหลังของตู้ sub นะครับก็จะมีช่องเชื่อมต่อคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือเป็นช่องสัญญาณ Input แบบ Combo Jack แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าตัวนี้จะไม่ได้รองรับสัญญาณแบบ Mic Level แล้วนะครับก็จะเป็น Line Level อย่างเดียวนะครับก็คือต้องต่อจาก mix มาเท่านั้นนะครับเวลาที่ต่อใช้งานร่วมกันนะครับระหว่าง sub กับกลางแหลมเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าเกิดต่อจาก mix เนี่ย ก็ต่อเข้า sub ก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีช่อง output เนี่ยสามารถพ่วงไปที่กลางแหลมได้ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าที่ sub จะมีช่อง Input ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ นั่นหมายความว่าชุดนี้สามารถใช้งานเป็นแบบ 2.1 ได้ ก็คือ sub 1กลางแหลม2สามารถใช้งานแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเอาเสียงจาก mix เนี่ยมาเข้าที่ sub ก่อนทั้ง Input L Input R ใช่ไหมแล้วก็ต่อไปที่ลำโพงกลางแหลมข้างซ้าย แล้วก็กลางแหลมข้างขวาอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้งานหลังตู้หรือว่าจะเปิดเพลงบลูทูธแล้วอยากจะให้เสียงมันมาที่ sub ด้วยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำต้องต่อเสียงจากตัวช่อง Mix Out ของกลางแหลมนะครับต่อมาที่ลำโพง sub EVIVA นะครับผมเสียงเพลงจากบลูทูธมันถึงจะออกมาที่ sub นั่นเองนะครับและทีนี้จะมี knob ควบคุมนะครับที่ sub อยู่แค่ knob เดียวนะครับก็คือเป็น Master Volume Control นะครับก็คือเหมือนกับข้างบนนะครับก็จะมีสัญญาณตรงกลางเนี่ยก็คือ 0 dB นะครับใครใช้ mix ก็ปรับมาที่ 0 dB แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ sub มันดังขึ้นนะครับเราสามารถปรับมาที่ด้านบวกได้นะครับบวกสูงสุดถึง 10 dB เลยและทีนี้มาดูที่สวิตช์โหมดการทำงานบ้างนะครับก็เหมือนกับข้างบนเลยนะครับสวิตช์โหมดก็จะมี Music กับ Live นะครับ Music ก็จะเน้นเบสเยอะนะครับ Live เนี่ยก็จะเน้นแบบแฟลตๆนะส่วนสวิตช์ low pass ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือก 2 โหมดเช่นเดียวกันก็คือเป็น 100 เฮิร์ตซ์กับ 150 เฮิร์ตซ์นะครับตรงนี้มีความสำคัญตรงที่เราต้องเลือกให้ถูกต้องกับลำโพงกลางแหลมที่เราใช้นะครับถ้าเกิดเราใช้ลำโพงกลางแหลมที่เป็น EVIVA ด้วยกันเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วว่าให้ปรับมาที่ด้าน 100 เฮิร์ตซ์นะครับเพราะว่า EVIVA 12P กับ 15P เนี่ยมันตัด cross ที่ 100 เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปรับมาที่ด้าน 100 เฮิร์ตซ์มันก็จะเป็นจุดตัดเดียวกันนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครใช้งานกับลำโพงใบอื่นนะครับผมก็สามารถเลือกจุดตัดมาที่ 150 หรือว่า 100 ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลำโพงกลางแหลมเนี่ยมันตัด cross ที่เท่าไหร่นั่นเองและตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดที่ในตู้กลางแหลมเนี่ยจะไม่มีนะครับก็คือโหมด polarity นะครับ polarity ก็คือการกลับเฟสของตู้ sub นั่นเองในกรณีที่เราเอาตู้ sub ไปใช้งานกับลำโพงกลางแหลมใบอื่นครับเฟสมันอาจจะไม่เสริมกันตรงช่วงจุดตัดนะครับเราสามารถกดเช็คได้ว่าเฮ้ยกับเฟสหรือว่าเฟส normal เนี่ยเสียงดีกว่ากันครับก็จะสังเกตได้ว่า punch เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับก็ลองปรับดู และเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของน้ำเสียงของเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าน้ำเสียงของเจ้าตัวนี้ได้ความพรีเมียมในระดับมาตรฐานของลำโพง EV เลยนะครับจะเป็นน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ EV มากๆนะครับใครที่เคยฟังลำโพง EV อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีความครบมีความชัดอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็จะมีเสียงแหลมที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันเลย
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall.
You're the one who saw me through, through it all. I'm with a lot of people there. I wonder where you are. Good times, bad times, give me some of it. Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Ooh.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่าลำโพงตัวนี้เหมาะกับใครและก็มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับลำโพงตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับเนื่องจากเป็นลำโพงแอมป์ในตัวที่สามารถเสียบแจ็คเสียบไฟปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยนะไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับรวมถึงรูปร่างหน้าตาการออกแบบนะครับที่สามารถรองรับได้ในหลาย ๆ งานหลาย ๆ มุมมองด้วยกันนะครับอย่างเช่นการใช้งานในบ้านนะครับ entertainment ร้องเพลงร้องคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าจะใช้ออกงานดนตรีนะครับก็รองรับตั้งแต่ดนตรี folk song เล็ก ๆ นะครับจนไปถึงดนตรีขนาดใหญ่ได้เลย ใช้งานเป็นลำโพง PA ได้เป็นลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะใช้งานออกบูธนะครับเป็น DJ ต่างๆนะครับตัวนี้มี sub มาให้เป็นเซตเลยนะครับก็สามารถเลือกชุดที่มี sub เข้าไปข้างในก็จะช่วยให้มีเสียงเบสเพิ่มมากขึ้นนะครับผมและจุดเด่นที่ปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับลำโพงรุ่นนี้ก็คือเรื่องของราคาที่ถูกมากๆนะครับย้ำราคากันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับ EVIVA 12P นะครับราคา 16,900 บาทนะครับขยับขึ้นมาเป็นรุ่น 15 นิ้วนะครับ EVIVA 15P ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับและ Subwoofer นะครับขนาด 18 นิ้ว EVIVA 18P ราคาอยู่ที่ 38,500 บาทนั่นเองสำหรับใครที่สนใจชุดนี้นะครับผมก็ทักมาที่เพจได้เลย หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
AT prosound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ AT prosound